สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ ตอนนี้อยู่เกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดโลก แข่งหนูกัน อีกแล้วในโหมด Hardcore นี่แหละ อืม เราจะมาผจญภัยในเหมืองต่อ กินเนื้อดิบไปก่อนก็ได้ ประทังชีวิต อืม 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 ขอบคุณ เจ้าเตียว แถวนี้มีปลาแซลมอนหรือเปล่า ปลาแซลมอน ไม่เอาปลาแซลมอนดีกว่า อืม ปลาแมลมอนมีไหมอ้าว อ่ะเหล็ก จำเป็นยังไงเอาไว้ค้าปืนได้ เหล็กมันดีตรงที่เอาไว้ค้าปืนนี่แหละ อือหือ ชัดเจนครับวัยรุ่น ชัดเจนเลยครับวัยรุ่น อืม นี่ตาย ชุดเกราะข้าแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง จริงๆแค่ชุดเกราะเหล็กก็โง่แหละ ใช่แต่ดาบเราแข็งแรงมากเลยนะ ดาบเราข้อแข็งแรงเลย อือหือ เรียบร้อยฮะ หาทางกลับไม่เจอ อ่านี่ไงทางกลับจะทางนี้นี่ไง อืม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาขุด obsidian ก่อน อีกอย่างเราจะขุดลงไปต่อ แล้วเราก็จะ ตามหาพัช ด้วย นี่ เอานี่ไว้ก่อน เร็ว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 เออ นี่แหละดี ขึ้นครับ เลิกดีแล้วครับ ผมจะมาขุด obsidian ครับ เพื่อป้องกันไว้หน่อย สิ่งที่เราต้องการ ก็คือ ถังน้ำเฉยๆนี่แหละ อ่า เอามาหนึ่งถัง thank you เราอยู่แถวเหมืองน้ำแน่ๆเลย อ่า นี่ไงเหมืองน้ำจริงด้วยแต่แถวนี้แหละ อืม ใช้เวลาขุดนานนะเนี่ย สิบอันแล้ว เราต้องการอีกสิบอันก็จะกลายเป็นยี่สิบ เอ้ย เราต้องการอีก เก้าอัน สิบสี่อะ สิบห้า อืม แค่นิดเดียว เออ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อืม เรียบร้อย Yes sir ได้ละได้เวลากลับ ขึ้นไปบนบ้านแล้วเอ้ย แฮ่ อืมเช้าแล้วเหมาะสำหรับการทำ เอ่อสะพาน สะพานจะต้องเป็นสองอัน แบบนี้ แต่ว่าต้องสูงหน่อย ซึ่งเราใช้อันนี้ขุด แต่แล้ว เราต้องไปทำแล้ว โอ้โหโหย ที่เหลือก็แค่ทำ อ่า ได้แล้วยังเยอะเลยนะเนี่ย เออหนึ่งกองก็น่าจะพออยู่นะเนี่ย เดี๋ยวคือปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำปลาแซลมอน โอ้ยอยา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  อืม ดูเดินช้าเนาะ ไม่ อันนี้ อันนี้ก็ อืม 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 รวดเร็ว รวดเร็ว รวดเร็วมากๆเลย อีกไม่นานเราจะ ทำพื้นที่กว้างๆ เย้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เอาไว้จับปลาหรือไม่ก็เลี้ยงหนูหรือไม่ก็ ทำหลายๆแหละหลายๆอย่าง งั้นเราก็จะสามารถเดินขึ้นมาตรงนี้แล้วก็หาอะไรก็ได้ อืม เริ่มใช้ได้แล้วเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้ว อืม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือหิน ที่เยอะขึ้นแล้วก็ ของด้วย อืม แล้วก็คือนี่แหละ แค่เก้าบล็อกเองอะ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นเหล็กน่าจะใช้งานได้ดีกว่า ยี่สิบเจ็ดบล็อกเยอะอยู่ มา ตอนนี้แหละที่ฟาร์มบล็อกเรา อีกสักหนึ่งบล็อกแล้วกัน thank you เอาไป เนี่ยก็ได้แล้วเลยเดี๋ยวขึ้นไปวางบล็อกเลยดีกว่า อาจจะยังไม่มีตัวอะไรมาก็ได้ อืม อ่า อืมรีบลงเลยครับ เบรอเสบียงหาย ไม่มีอาหารละ ทำยังไงได้ ไม่มีอาหารแล้ว อาหารเราก็มีอะไรให้กินเนี่ย โอเคนะเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย